ดวงประจำวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 Wheel of Fortune เส้นทางของความสำเร็จ เส้นทางของความสมหวัง ดวงจักรพรรดินี ดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงของเดอะซัน อำนาจวาสนาบารมี พร้อมเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันไหน ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับวันนี้ดีมากในเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้ง โอกาสดีๆด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็นเด็กกับเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดี สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานมีบริวาร ที่จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับสร้างบรรยากาศที่ดีๆมีความอบอุ่นมีความเข้าใจมีเรื่องของรายได้มีการเงินที่เติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับท่านที่รอคอยโอกาสแบบนี้นานๆทีจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการที่เราจะได้รับความสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวบรรยากาศที่เป็นใจทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2เป็น6ไม้เท้านี่ก็เรื่องของโอกาสดี ในการงานการเงินและเรื่องความรักด้วยนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์คนที่รอคอยเรื่องของการงานท่านมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้งานทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานที่เราจะลงทุนทำธุรกิจการงานต่างๆก็เริ่มที่จะดีขึ้นคนที่รอคอยงานมีโอกาสคนที่ทำงานประจำก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาที่ดีขึ้นโอกาสของการเงินก็จะตามมารายได้ดีขึ้นใครที่รอคอยเงินอยู่จะได้นะครับมีโอกาสเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้โอกาสของความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่รอคอยความรักมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น10ไม้เท้าในก็เรื่องของความสมบูรณ์ขึ้นมั่นคงขึ้น ยกระดับตัวเองได้ดีมากๆในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับงานประจำก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นจะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญมีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีการเจรจาธุรกิจเป็นการค้าขายมีความสำคัญขึ้นมา มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะครับจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเป็นดวงของ จักรพรรดินีนะครับโชคลาภวาสนาทรัพย์สินเงินทองโอกาสดีกำลังจะหมุนเข้ามานะครับรายได้เงินจำนวนเยอะๆความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวยกระดับพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับโชคลาภจำนวนมากๆกำลังจะหมุนเข้ามาครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่กำลังจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักครอบครัวความสมบูรณ์เกินการที่จะเติมเต็มสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆนะครับคนที่รอคอยโอกาสรอคอยการงานรอคอยเงินรวมทั้งรอคอยความรักจะมีแนวโน้มที่จะสมหวังนะครับวันนี้โชคดีมากๆมีโชคลาภมีทรัพย์สินเงินทองมีสิ่งที่เติมเต็มเข้ามาให้เกิดความสมบูรณ์และมั่นคงนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีจุดที่ควรระวังคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทการที่จะถูกคนอื่นทำร้ายใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความเสียหายนี่เป็นจุดที่ควรระวังแต่ว่าจุดที่ดีจุดที่ท่านมีโอกาส ก็ยังมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น5ไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้ติดต่องานการเจรจาการจัดตกลงการคบหาสมาคมหรือว่าการที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรท่ามกลางคนเยอะๆวันนี้ควรระวังนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจกันแบบง่ายๆขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับการทำงานวันนี้ก็ขอให้มีความรอบคอบเอกสารสัญญาข้อตกลงทั้งหลายทั้งปวงขอให้รัดกุมไว้ก่อนดีกว่าและที่สำคัญนะครับประกอบมาด้วยก็คือว่าใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น5ดาบนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ก็ต้องระวังคนอื่นด้วยบางทีเราทำงานของเราอยู่ดีๆก็จะมีใครบางคนเข้ามาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายทำให้เกิดความเสียหายใส่ร้ายป้ายสีทำเสียทรัพย์ได้ง่ายๆขึ้นมาด้วยนะครับก็ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเจอปัญหาขึ้นมาแล้วอาจจะเสียหายแก้ยากด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น6ถ้วยนะครับนี้มีส่วนที่ดีนะครับส่วนที่ดีในการที่พี่น้องชาววันจันทร์นะครับคนที่เคยเกิดปัญหามีความผิดพลาดจากอดีตนะครับก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องงานที่มัน มีอุปสรรคไม่ค่อยแน่นอนหรือว่าขาดความมั่นคงช่วงนี้นะครับท่านสามารถเอามาปรับมาใช้ใหม่แก้ไขใหม่แล้วก็ทำใหม่ถ้ามีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมีความสำเร็จตามมาด้วยนะครับโอกาสของการงานก็จะเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานจากผู้ใหญ่เพื่อนฝูงมอบหมายงานเข้ามาแนะนำงานมาการค้าขายการทำงานธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จนะครับเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมาเงินจำนวนที่ท่านคิดว่าไม่ได้อาจจะสูญเสียก็มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักคนที่ไม่เข้าใจกันคนที่เคยขัดแย้งกันนะครับมีโอกาสดีในการที่จะปรับความเข้าใจกันในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาของ แก้ไขข้อผิดพลาดความรักกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันทุกอย่างก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับบางคนก็จะได้เจอเพื่อนเก่าเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานๆได้รับของฝากของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเติมเต็มเข้ามาสำหรับคนที่มีปัญหาจากอดีตวันนี้แก้ไขได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น Devil นะครับ Devil ก็คือสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่ควรระวังควบคู่กันไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับมีโชคมีลาภแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูแลจัดการบริหารดีๆไม่ให้เกิดความเสียหายสูญเสียนะครับระมัดระวังและก็ไม่ประมาทยังเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทมีสติมีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะความวิวาทความบาดหมางหรือว่าความขัดแย้งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามคนที่มีปัญหาจากอดีตคนที่ เจออุปสรรคก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักถ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับรายรับเริ่มดีขึ้นความรักก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาปรับความเข้าใจสำหรับคนที่ไม่ได้ เจอกันนานๆหรือว่ามีปัญหามีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับสุขภาพก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ควรดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทสิ่งที่ท่านได้มาบางทีก็อาจจะนำทุกขลาภมาให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางบริหารดีๆมีสติมีความไม่ประมาทก็จะทำให้ท่านได้พบในส่วนที่ดีๆแก้ไขปัญหาในส่วนที่ไม่ดีได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน อังคารนะครับวันนี้มีการเดินทางด้วยนะครับมีการเดินทางเพื่อที่จะสร้างงานติดต่องานเจรจาทำธุรกิจต่างๆนะครับจะมีความสำเร็จในส่วนที่ท่านควรจะได้รับแต่ในขณะเดียวกันนะครับจุดหักเหจุดเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับท่านต้องละเอียดรอบคอบและก็ไม่ประมาทด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคาร จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้ก็คือดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบละเอียดและก็ไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับบางอย่างบางส่วนนะที่ท่านอาจจะต้องรอคอยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยเพิ่มขึ้นนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ว่าประเด็นอะไรก็ตามนะครับความที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปก็จะส่งผลกระทบหรือว่าเสียหายได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับมีโอกาสดีในส่วนของการที่จะสานต่อเรื่องของการงานหรือไม่ก็เจรจาตกลงธุรกิจการงานใหม่ๆหรือไม่ก็เป็นการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับวันนี้เส้นทางของการเงินก็จะดีขึ้นจะมีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นค่าจัดการบริหารค่าตอบแทนส่วนต่างๆที่จะหมุนเข้ามานะครับความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยโอกาสจะสานต่อความสัมพันธ์ต่อความรู้สึกที่ดีๆเข้าใจซึ่งกันและกันก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Tower นะครับนี่เป็นจุดหักเหจุดที่ควรระวังนะครับเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดเราไม่อยากจะให้เกิดก็อาจจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารวันนี้เดินทางระมัดระวังขับรถระมัดระวังจะทำกิจกรรมอะไรก็ขอให้มีความรอบคอบนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นราชานะครับราชาไม้เท้านะครับโชคลาภมาจากการงานวันนี้การติดต่องานจะประสบผลสำเร็จผู้ใหญ่ให้โอกาสให้โชคให้ลาภให้สิ่งที่ดีๆรวมทั้งให้โอกาสให้คำแนะนำด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องทำอะไรด้วยคำว่ารอบคอบละเอียดมีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนบางเรื่องบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ท่านมีโอกาสที่ดีในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามาการงานการเงินด้วยความรักนะครับดำเนินไปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปสานต่อสร้างใหม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังเรื่องสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสดีจากผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้ข้อแนะนำให้แนวทางที่ดีๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ มีสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่ข้างหน้ารอคอยอยู่เยอะนะครับบริหารเงินในกระเป๋านะครับสร้างสิ่งที่ดีๆรอคอยโอกาสดีๆเท่าท่านจะได้รับความสมหวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น Justice นะครับเรื่องของกรณีของความพิพาทบาดหมางความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันข้อกฎหมายคดีความวันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความยุติธรรมโอกาสดีๆท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายวันนี้งานเยอะนะครับให้คำแนะนำให้ความปรึกษากับคนนั้นคนนี้ดีขึ้นนะครับท่านจะได้มีโอกาสในการที่จะใช้ความรู้ความสามารถสร้างอะไรดีๆแก่คนอื่นได้นะครับในขณะเดียวกันก็จะมีชื่อเสียงมีความถูกต้องมีความเหมาะสมตามมานะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5เหรียญวันนี้แม้ว่าดวงดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าบางทีท่านอาจจะมีรายจ่ายบางส่วนที่มันเข้ามาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3นะครับเป็นเลเวอร์นะครับประเด็นของความรักความชอบนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้อาจจะมีเรื่องต้อง เขาเรียกว่าทุ่มเทเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแบบสุดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านคาดหวังอาจจะต้องใช้ความพยายามสูงเพื่อที่ท่านจะได้มาส่วนความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของ โชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น The World นะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีโอกาสดีมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองมีรายได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยโอกาสคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็จะได้รับความมั่นคงโชคลาภวาสนากำลังจะดีขึ้นนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับวันนี้เรื่องของความรักความเข้าใจเรื่องของสิ่งดีๆเรื่องของการรอคอยคำว่าถูกต้องเที่ยงธรรมยุติธรรมการแก้ไขกรณีพิพาทไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับท่านที่รอคอยโอกาสจะสมหวังแต่ว่ารายจ่ายวันนี้ยังเยอะอยู่นะครับบริหารการเงินด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรือว่ายุ่งยากลำบากใจเวลาที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับวันนี้มีโอกาสดีมีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆที่กำลังจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับโชคลาภก็กำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ภาพรวมของเส้นทางดวงดีมากๆนะครับมีการเดินทางมีการสร้างอะไรใหม่ๆรวมทั้งมีโอกาสในการที่จะได้ที่ดินได้บ้านเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือว่ารอคอยโอกาสจะดีมากๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นชาริออตนะครับวันนี้เส้นทางของดวงนักรบคนที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีความพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปให้เกิดความมั่นคงชีวิตเคลื่อนไหวนะครับไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่จะมีโอกาสดีๆนะครับบางคนก็เดินทางออกต่างจังหวัดบางคนเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเหล่านี้ก็จะเป็นการสร้างอนาคตที่อาศัยความมานะพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นสู้และจะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4เหรียญนะครับวันนี้รายรับรายได้ก็ดีขึ้นคนที่รอคอยโอกาสการเงินจะสมหวังการจัดการบริหารการเงินการลงทุนการที่จะทำอย่างไรจึงจะเกิดความมั่นคงก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในวงจรชีวิตของท่านนะครับวันนี้คิดดีมีรายละเอียดมีความรอบคอบมีการวางแผนที่ดีเกี่ยวกับธุรกิจการเงินก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับมีโอกาสดีในการที่จะขยายงานนะครับไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วหรือว่าการสร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับอาจจะเป็นบ้านที่ดินนะครับการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานบ้านใหม่อะไรประมาณนี้ก็จะเติมเต็มความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรเป็น5ถ้วยนะครับวันนี้อาจจะยังรอคอยนะครับประเด็นความรักนะครับอาจจะยังรอคอยอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะต่างคนต่างทำงานอยู่นะครับก็ใจเย็นๆสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเส้นทางของการงานการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับเวลาการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเดินทางการที่จะทำอะไรใหม่ๆสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองมีรายรับมีรายได้มีอสังหาริมทรัพย์มีบรรยากาศดีๆเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของความรักอาจจะยังต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้โชคใหญ่ สิ่งดีๆกงล้อของโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามารวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาการเรียนรู้พัฒนาตัวเองจะดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1กันเลยนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเขาเรียกว่าเป็นกงล้อเป็น วงจรของโชคชะตาโชควาสนาโอกาสนะครับในการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกชีวิตของพี่น้องชาววันศุกร์จากจุดตกต่ำจากจุดล้มเหลวจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยเรื่องของการงาน มีแนวโน้มที่จะสมหวังงานจะเติบโตมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นนะครับพลิกวิกฤตได้เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับการเจรจาธุรกิจการเงินจะดีเยี่ยมเงินจำนวนที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้นะครับหรือว่าอาจจะคิดว่ามันสูญเสียไปก็มีแนวโน้มที่จะได้มาในช่วงเวลานี้นะครับเส้นทางของชีวิตด้านอื่นๆก็จะดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงแบบน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Hermit เป็นนักบวชเป็นผู้ที่จุดแสงสว่างสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคในช่วงนี้นะครับมีบุญกุศลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยพยุงคอยยกระดับคอยพัฒนาที่จะทำให้ท่านได้รับอะไรดีๆขึ้นมานะครับคนที่เจออุปสรรคก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้มีความเรียนรู้มีความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพื่อยกระดับตัวเองได้ดีมากๆด้วยนะครับทำบุญสร้างกุศลอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3เหรียญนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับยังมีเข้ามาตลอดนะครับงานดีงานฟรีแลนซ์การลงทุนเล็กๆน้อยๆแต่มีผลประกอบการที่ดีรวมทั้งมีเซนส์ด้วยนะครับวันนี้ช่วงนี้นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับมีสัญชาตญาณมีความรู้สึกลึกๆว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสมีรายได้เข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นการเสริมสร้างนะครับเสริมสร้างในสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่เราต้องรับผิดชอบดูแลไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาตามบทบาทต่างๆของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีนะครับมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้แบบน่าอัศจรรย์เหมือนกับว่าชีวิตมีปาฏิหาริย์ด้วยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญวาสนาคอยเป็นส่วนที่จะทำให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้พ้นวิกฤตได้นะครับจะมีความรุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานไม่ว่าเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์การค้าขายการทำธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับเปลี่ยนชีวิตได้ดีมากๆในช่วงเวลานี้นะครับทุกอย่างกำลังเดินหน้าต่อไปบุญวาสนาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลอธิษฐานสวดมนต์ภาวนาแล้วก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตดีขึ้นทางด้านของการงานการเงินด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของสุขภาพยังมีส่วนที่ต้องควรระวังมากๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นเดทนะครับเดทคือการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนก็มีการเดินทางนะครับมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ควรใส่ใจระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับก็เป็น10ดาบนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของสุขภาพยังเป็นส่วนที่พี่น้องชาววันเสาร์ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยอย่างไรนะครับก็ใส่ใจดูแลไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นเดอะซันนะครับยังมีโอกาสดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงจากอะไรที่มันไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับพลิกวิกฤตได้นะครับก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากอุปสรรคได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทไว้ก่อนดีกว่านะครับโอกาสของชาววันเสาร์คือเติบโตมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานจะสมหวังจะมีงานเข้ามาช่วงนี้จำนวนเยอะๆด้วยนะครับไม่ว่าการประจำงานจรอำนาจวาสนาบารมีก็จะเติมเต็มเข้ามารวมทั้งชื่อเสียงเกียรติยศด้วยเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับใครที่รอคอยโอกาสการเงินจะสมหวังรายได้มั่นคงขึ้นไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรก็ตามนะครับวันนี้จะประสบผลสำเร็จนะครับทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะครับชื่อเสียงด้วยนะครับไม่ใช่รวยแต่เงินแต่ว่ามีอำนาจมีบารมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภหรือว่าสิ่งที่ควรแนะนำสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น เรื่องของ สุขภาพนะครับยังวนเวียนอยู่กับพันธนาการเกี่ยวกับสุขภาพความเครียดความทุกข์ความกังวลอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่ยังเจอปัญหาสุขภาพการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ควรระวังนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยข้อผูกมัดพันธนาการบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดลำบากใจนะครับก็ต้องฝากไว้เป็นกำลังใจดูแลในส่วนนี้ระมัดระวังในส่วนนี้กันนะครับแนวโน้มทิศทางเส้นทางวงจรของท่านคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานใครที่รอคอยงานจะสมหวังจะมีงานเข้ามาตลอดพลิกชีวิตได้รุ่งเรืองขึ้นได้มีอำนาจวาสนามีบารมีมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับรายรับรายได้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามจะคิดจะทำอะไร ก็ขอให้ใจเย็นๆไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ